จังหวัดสมุทรปราการ ตำรวจท่องเที่ยวจับกุมแก๊งแขกขาวล้วงกระเป๋าลักทรัพย์นักท่องเที่ยวในสนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกมณพร ลิขิตมานนท์ ผู้กำกับสาม บก ทททหนึ่ง พันตำรวจเอกแมน รถทองผู้กำกับสืบสวนสอบสวน บชทท ทองรชฎ เหรียญสุขวงศ์ผู้กำกับสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พันตำรวจโทอภิรุ่ง เพียรมงคลรองผู้กำกับการสาม บก.ท่องเที่ยวหนึ่ง พันตำรวจโทเสกสรร ธีระเรืองรัตน์ สารวัตรกองกำกับการสาม บก.ท่องเที่ยวหนึ่ง พันตำรวจโทกฤตพรแสงสุระ สารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวน บช.ท่องเที่ยว ร้อยตำรวจโทสมชาย โต๊ะสุวรรณ ร้อยตำรวจโทไพโรจน์พินเผือก รองสารวัตรปกองกำกับการสาม บก.ท่องเที่ยวหนึ่ง ร่วมกันจับกุมแก๊งแขกขาว ลักทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวจีนในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการ เลขที่ สี่เก้าสามทับสองห้าหกแปด ทับสี่เก้าสี่ทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมิสเตอร์เคนโอเมอร์ อายุ ห้าสิบเก้า ปีสัญชาติแอลจีเรีย มิสเตอร์ฮัมมูดา อามัด อายุ ห้าสิบแปด ปีสัญชาติแอลจีเรีย ในฐานความผิดร่วมกันลักทรัพย์ในท่าอากาศยานและใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นมูลค่าทรัพย์สินรวมประมาณ สี่หมื่น บาท พร้อมทั้งตรวจยึดของกลางทรัพย์สินของแบรนด์เนมต่างๆจำนวนมาก สืบเนื่องจากเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ศูนย์รับแจ้งเหตุกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว รับแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police Application ว่า ยางเติงเชียน นักท่องเที่ยวชาวจีนถูกลักทรัพย์บริเวณอาคารผู้โดยสารชั้นหนึ่ง ประตูสี่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ในวันดังกล่าวเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาโดยผู้เสียหายมารอรถที่ชั้นหนึ่งประตูสี่และสังเกตว่ามีคนติดตามและมายืนใกล้ๆ ตนและเพื่อนต่อมาพบว่ากระเป๋าถูกเปิดออกและมีทรัพย์สิน หายไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวสนามบินสุวรรณภูมิจึงประสานฝ่ายรักษาความปลอดภัยการท่าอากาศยาน ทำการตรวจสอบ ภาพวงจรปิดพบพฤติกรรมของคนร้ายเป็นชาวต่างชาติจำนวนสองคนเดินทางเข้ามาที่อากาศยานสุวรรณภูมิโดยรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์และเดินตามผู้เสียหายไปจนถึงจุดรอกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวรถโดยสารแท็กซี่ชานชาลาชั้นหนึ่งประตูสี่ในขณะที่ผู้เสียหายลุกขึ้นเพื่อมองหารถคนร้ายทั้งสองคนอาศัยจังหวะที่ผู้เสียหายเผลอค้นกระเป๋าของผู้เสียหายและคนร้ายอีกคนได้ยืนบังไม่ให้ผู้เสียหายเห็นเมื่อได้ทรัพย์สินแล้วก็เดินหนีออกจากบริเวณดังกล่าวไปจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวทราบว่าคนร้ายทั้งสองรายดังกล่าวเป็นชาวแก๊งแขกขาวสัญชาติแอลจีเรีย พฤติกรรมของแก๊งนี้คือแต่ละคนมีการแบ่งหน้าที่กันทำ และจะก่อเหตุ ย่านที่มีผู้คน พลุกพล่านเช่นตามสถานีรถไฟฟ้าสนามบินผู้โดยสาร ผู้ต้องหาทั้งสองรายจะตระเวนหาเหยื่อตามสถานีรถไฟฟ้าเรื่อยมาจนถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อพบเหยื่อก็จะเดิน ตามประกบผู้เสียหายและเมื่อสบโอกาสจึงลงมือล้วงกระเป๋าเงินไป หลังจากได้ทรัพย์สินคนร้ายจะนำบัตรเครดิตของผู้เสียหาย ไปตระเวนรูดซื้อสินค้าแบรนด์เนมที่มีราคาแพง ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวจึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน ให้พนักงานสอบสวนสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขอหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการ และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวสุวรรณภูมิสามารถจับกุมตัวพร้อมของกลางได้ที่พักย่านรามคำแหง สี่สิบสอง หัวหมาก บางกะปิ กรุงเทพมหานคร พร้อมได้ตรวจยึดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่สวมใส่ในวันก่อเหตุและยังตรวจยึดทรัพย์สินของแบรนด์เนมอีกจำนวนหนึ่งนำมาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ในขณะจับกุม มิสเตอร์ยางเตียงเชียนนักท่องเที่ยวชาวจีนได้เดินทางกลับประเทศจีนไปแล้วแต่ตำรวจท่องเที่ยวได้ประสานกับผู้เสียหายผ่านทางแอปพลิเคชัน WeChat และแจ้งกับนักท่องเที่ยวว่าจับกุมตัวผู้ต้องหาได้พร้อมของกลางบางส่วนนักท่องเที่ยวรู้สึกตื้นตันใจและได้กล่าวขอบคุณการทำงานของตำรวจท่องเที่ยว และจะแจ้งว่าจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยและรับทรัพย์สินกลับด้วยตัวเองอย่างแน่นอนจากกรณีดังกล่าวพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเพิ่มความเข้มในการปฏิบัติและขอประชาสัมพันธ์ไปยังนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ระมัดระวังและสอดส่อง ดูแลทรัพย์สินของตนเองในระหว่างการเดินทาง หากเกิดปัญหาสามารถแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police Application หรือแจ้งสายด่วนตำรวจท่องเที่ยว หนึ่งหนึ่งห้าห้า ได้ทันที เดี่ยวสราวุธคงศิลป์ ข่าวภาพจังหวัดสมุทรปราการ พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม